I never made.
เอา
สวัสดีค่ะ วินัยใจดี เจอแร ก็วันนี้เราจะมาพาชมบรรยากาศในวันเด็กงานวันเด็ก
ในงาน
ในงานวันเด็กวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนอ่า
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอาวนาค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงตักตะแล
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอดุลยา สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปฏิวัติ
อ่าวันนี้นะครับ เราจะมาดูกิจกรรมวันเด็กนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงกิจกรรมยามเช้าของโรงเรียนนะครับ ใกล้จะเข้าแถวแล้วนะครับ บรรยากาศก็ฝนตกนะครับ ถนนเอ้ย สนามเปียกนะอ่าถนนเปียก
And that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from
กิจการเล่นเกม
มือบอกมือ
เป็นพลังสำคัญในการ วันเด็กแห่งชาติปีนี้แม้ โชคดีอย่างยิ่งเลยที่เด็กโรงเรียนบ้านชะแร ได้แลเราเองอย่าให้เรา
someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home.
ตั้งใจ เชื่อฟังคำสั่งสอนของตัวอย่าง
Never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's lost. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me.
ได้ของให้ผู้หญิงเข้าไปก่อน
Okay. Yeah.